But I don't care, 'cause I know it's so rare.
อยู่ข้างๆเลยฮะ
โอเคนะฮะก็มาต่อกันอีกรอบสองนะฮะ
ครับแล้วนะฮะแล้วผมก็จะออกข้างเหมือนเดิมฮะ
ขึ้นบนแล้วรอบเนี้ยไม่กลางแล้ว
ไอ้สัตว์เชื่อกูยัง เอามึงเชื่อกูยัง
เอ้ยทำไมมันลื่นจังวะ เถาวัลย์แม่งลื่น
แบบไหนต้องโทษถาวัน
<laughs> เถาวัลย์มันลื่นเถาวัลย์มันไม่เหนียวมันขาด
ต้องโทษถาวันหรอกไอ้สัตว์
มีชุดกรอบไหมก๊อต
ฮะ
ไม่ใส่
เป็น VP ทำไมไม่มีใส่ชุดวะ
ตัว นี้ตัวมันมีชุดกรอบใช่เหรอดีหมวก
โอเค
มีเหรอชุดโซ่อะ
ไม่
ไม่ใส่อะ
ไม่ใส่
มันไม่ใส่
ใส่ยัง
อย่าง
มีดาบอยู่ตรงเนี้ย
ตัวไม่เอา
ใส่ยัง
เดี๋ยวเอาของอยู่ ยังไม่ใส่เลย นี่ใส่ยัง
ปักอีกแล้ว
ใส่ยัง ใส่ละ
ใส่แล้ว
แล้วฝั่งนี้ใส่ยังตอนเนี้ย
เอ้ย3ตัวว่ะตรงเนี้ย
ใส่แล้ว
ข้างล่างมีกล่องหนึ่ง DA
ที่มันโหดว่ะ
2กล่อง ไม่รู้โดนเปิดไปหรือยัง
มีล่าง
โอ้โหตกไม่เจ็บเลย
เจ็บเลยแต่กูจะโดนฆ่าเนี่ย
เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ
วิ่งดิ วิ่งดิรออะไรอ่ะวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
มันจะวิ่งแล้วอ่ะ
เราวิ่งแล้ว
กดวิ่งหนีอะไรวะ
วิ่งหนีคนหนีสัตว์
ไม่เห็นสักคน
กลัวไม่อะ วิ่งไปไหน
วิ่งหนีคนหาอะไรวิ่งหนีกูดิ
ไอ้สัตว์มึงเหรอ
เออ
เห็นรู้ไหมล่ะ
กูอยู่ข้างหลังมึงวิ่งกูก็ถามมึงวิ่งหนีอะไร
ตีคนแป๊บ หนีไปไหนหนี
โคตรจะพัก อ๋อจังหวะนี้นะสับกางเกงกับรองเท้านะฮะกางเกง ดาบกับรองเท้า
เอาคือที่นี่คนนะฮะไอ้ที่นี่เยอะเหรอตอนนี้ข้าม
แบบไม่โหลดฮะ
ยับโอ้โหเฮียตีไม่โดน
ปล่อยมันก็ได้วะเหี้ย ไอ้ที่สุดชีวิตเลยสัตว์ตี
บาสหลังบาสวิ่งกลับมาหลังบาสหันหลังบาส
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทิ้งกูเลยเหรอพวกมึงเนี่ย
บาสบาสหลังบาสหลังบาสหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เด็กๆกูเห็นบาสวิ่งเลยบาสเดี๋ยวกูวิ่งตามเอง
มึงก็ขอตีให้บ้าสัตว์ตีเลย
อ๋อใคร อ๋อ
โอ้โห
มองไม่เห็น
โอ้โหเฮียมันตีแรงเกิน
ใครอะกูอะ
กลัวจะตายเฮ้ยรอดเว้ยรอดอยู่ ของไม่ drop ด้วย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กลางกลาง
ไอ้เฮ้ยวิ่งกลับกลางแป๊บ
จะตายห่าแล้วเฮ้ยคุมกูหน่อยลง
แป๊บแป๊บแป๊บได้แป๊บ
โอ้ยเอ้ยเซ็ง
ได้ บอกแล้วมันบ้า
เค้กวางสิลูก
กูไม่ชอบตีพวกนี้แหละ
ได้เก็บของบ้ามาเปล่า
เก็บมา
ได้มาไม่ใช่เป็นประโยชน์นะเว้ย เออเก็บเลย
กล่องรีบอ่ะ
เจ้ ของรีสัตว์ ของอุ้ยเหี้ยเนี่ยของเก็บไม่หมดเลย ลูกวนกลับ จุดเกาะทองเก็บแบบ อ๋อมาหาแล้ว
เร็ว
อาหารไหม
มีเลือดเต็มเลือดเต็มแต่อาหารหลอดไม่เต็ม ของมือกูบักอยู่กินอะไรไม่ได้
ฮัลโหล
เดี๋ยวบาสเดี๋ยวบาส
ครับ คำพูดนั้น เอากลุ่มกลาง
ของเต็ม
เหล็กเยี่ยมเหล็กเยี่ยม มีหมวกไหม
ไม่มีหมวกเหล็กอย่างเดียว
เซ็งเลย
เอาเลยตอนนี้ เราเหล็กเก็บ
นั่นแหละกูใส่ไปเมื่อกี้
Thank you วัดกูใส่เท้ายังวะวัดกูใส่เท้า
ยัง
เว้ยบ้าอีกเซิร์ฟเวอร์
กูแดกอาหารไม่ได้คิกมันเนี่ย
แต่ปล่อยให้ฉันรออีกนานแค่ไหน
ตอนนี้กูใส่ยัง ตอนนี้กูใส่ยัง
ใช่แล้ว
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อะไร
ขาดหมวกเหล็กว่ะ
กูไม่มีเหี้ยกูไม่บ่น เอ้ยนู่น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 เอ้า หวานเหล็ก
เอ้ยขวานเหล็ก
ถ้าตอนเหลือสองคนสุดท้ายปล่อยเวลาหมดนะเว้ยไม่ต้องตีกัน อ่ะปล่อยเยอะไอ้สัส
เราก็จะหลุดจากเซิร์ฟเวอร์
รอยเขียนยังวะ
ไม่ต้องทะเลาะอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนมาว่ะ ทำไงดีวะ ก็
มีคนมาไหม
อตเซอร์
ว่า
รออะไรบวกเอ แม่งสับเป็นสเต็ปเลยมือกูเนี่ย
ไอ้โคตร
แอนดรอยเขียนยังวะ
ไอ้โคตรไอ้สัตว์ไปไม่ได้งั้นแบบไม่โหลด
แน่กูได้หมวกเหล็กแล้วแหละถ้ากูฆ่ามันตายนะ แน่ขวานเพชรกับขวานไม้มึงจะเอาไหนอะมานี่ดิ
โอ้ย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 
โดนนะ
เฮ้ย โดดโดดโดด
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
โอ้ย โอ้ย สามหลอด
ตายปะ
เดือดตาย ตรงกลางแล้วก็มาตรงกลางโดดเลย
กูมาแล้ว
โอ้ยหลังกู
กอเซอร์วิ่งมานี่ดิ
โอ้ย
กอเซอร์วิ่งวิ่งวิ่งมากลาง
ไป
เดี๋ยววิ่งไปนั่นดิกู
อยู่กลาง ทางกูออกแล้วเนี่ย
แอนดรอยเขียนยังวะ
อยู่ไหนก็ทำช่วยกูด้วย
ตีมันอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ตัดกูแดกก่อน
มือกูบักอะ ตายแล้วกูอะ นี่ไง
เอาไปสตาร์ทเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า
คือ
เสร็จกูเรีย
เดี๋ยว
เลือดกูเหลือนิดเดียวแล้วกูก็วิ่งเข้าไปช่วยมึงแล้วกูก็ตายนะฮะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย